ผัดเส้นใหญ่นะครับ เสียงกระทะเย้ายวนมากนะครับชวนกิน เป็นความไม่ไหม้ของกระทะนะจ๊ะไปแล้วจ้า นี่คะน้า สดๆ คุณลุงเปิดมากี่ปีแล้วครับ คุณลุงทูโอ้50
50 กว่าปีแล้ว
กว่าปีแล้วแต่ไม่ขึ้นราคาเลยนะเนี่ย
นะ
ไม่ขึ้นราคาเลย
ขายได้ตอนนั้น3 บาท
โอ้ขายตั้งแต่3 บาท
แล้วก็มา5 บาท
มา5 บาท
ตอนนี้ถึง10 บาทแล้ว
ตอนนี้10 บาทแต่ก็ยังแบบว่า ให้เยอะอยู่นะ ใครอยากกินเท่าไหร่ก็เบิ้ลได้ด้วยนะบอกเลยแล้วก็ ใส่ห่อกลับบ้านได้ด้วยในราคานี้นะ10 บาทเท่านั้น ถ้าใส่ไข่ดาวก็เพิ่มอีก10 บาทเป็น20ในนี้เครื่องปรุงนี่ก็เป็นแบบกระเทียมกับ อันนี้พริกราดหน้าไอ้เครื่องราดหน้านะครับ จะไปดูความนะครับตอนนี้ ทำไม่ทันแล้วนะจ๊ะ ทั้งห่อกลับบ้านทั้งกินที่โต๊ะ มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะครับอยู่บริเวณนี้ นะครับแล้วก็ด้านในก็ มีร้านขายของปะปายนะ ปนๆกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยอู่ไทยนะครับ แถววงเวียนเล็กนะครับ ตรงนี้ เรามีร้านค่ำคืนนะครับ อีกหนึ่งร้านจริงๆขายแต่กลางวันแล้วนะครับ เป็นร้านข้าวตามสั่ง 10 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อร่อยอีกแล้ว อยู่กัน ที่ร้านนะครับนี่ กะเพรา นะครับ หมูกระเทียมแล้วก็ราดหน้านะครับ มาดูกันเรามาตอนประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ทอดไข่ดาวอยู่ นี่คุณลุงเจ้าของร้านนะครับ โอ้10 บาทเท่านั้นเอง อันนี้เตรียมห่อไว้ สมัครกับทีมงานเรานี่ทีมงาน ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะครับคุณลุง นั่นนะเขาใช้ซอสประจำเลย พอเดินตกมานะครับ เข้าซอยอุทัยมานะ แล้วก็ ข้ามคลองมานิดหนึ่งจะเจอ
ของน้องไก่ห่อ
ร้านอยู่ตรงนี้เลย เป็นแยก
เอาอะไรครับกะเพราไข่ดาวครับ เอาไข่ดาวเดี๋ยวสักครู่นะ
ชื่อลุงทูนะครับ
ไข่ดาวห่อ20จ้ะ
มีกะเพราหมูกรอบมีข้าวราดกะเพรา ข้าวหมูกระเทียม ข้าวราดหมูผัดพริก แล้วก็ราดหน้า นะครับ เมนูที่ร้าน
แล้วสงสารใช่ไหมใช่
อันนี้ก็เตรียมไว้เป็นราดหน้าเป็นถุงๆเลยนะครับ นี่วิน่ากินมาก อันนี้เป็นเส้นใหญ่ ที่เตรียมไว้ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ครับเปิด6 โมงเย็นครับถึง4 ทุ่มครับ
เปิด6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะ ครับ ก็เมนู3 อย่างเนาะ
ตามรายการ 4 อย่างครับผม
4 อย่าง เมนูทั้งหมด4 อย่าง น่ากินมาก
ใส่ลงไปในจานเลยไหมล่ะ
อันนี้พี่ก็ทำราดหน้าอยู่
ห่อเดียวนะคะ
เป็นราดหน้าเส้นใหญ่นะครับ นี่ ส่วนนี้เป็นข้าวเราไปแบ่งนะจ๊ะ6 โมงเย็นถึงกี่โมงนะพี่
ถึง4 ทุ่มครับ
4 ทุ่ม
เรียบร้อยค่ะ40 บาทค่ะ
ถ้าพิเศษก็เอาถ้าใส่ไข่ก็20 บาท
ใช่ครับใส่ไข่
อันนี้ห่อ10
นะครับ
20ครับ
ใส่ไข่20ธรรมดา10 บาท แล้วถ้าพิเศษก็20เนาะ
ใช่
โอ้โห ราคานี้ไม่มีในโลกแล้วนะ <laughs> มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ในยุคแบบนี้นะครับ ยังมีของกิน ถูกและอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกัน ราดหน้าหมู ผักคะน้านะครับ เส้นใหญ่ ไม่น้อยนะเพื่อนๆ ให้เยอะอยู่นะ
ครับ
ไข่ดาวนะครับ นี่ลุงทู ถ้าไข่ดาวก็เพิ่มอีก10 บาทเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นไข่ดาว
ได้
อันนี้เป็นหมูสับ นะครับ โอ้โห ทำกันสดๆนะจ๊ะ
อ๋อได้ก็ได้นะคะ เขากลับไปซื้อไข่มาเพิ่ม
โต๊ะเรานะครับได้อะไรกันบ้าง ว้าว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  ตอนนี้เราสั่งมาก็มี3เมนูนะครับราดหน้า กะเพราหมู
หมูกระเทียม
แล้วก็หมูกระเทียมนะครับ จริงๆเขาจะมีราด หมูราดพริกอีกอันหนึ่งแต่ว่า หมดนะครับ ก็จะมี3เมนู4เมนูทั้งหมด อ่ะลองชิมดูซิอร่อยไหมลูก จัดการเลย
ขอน้ำพริกน้ำปลาพริกน้ำปลา
จานไหนก็ได้ หยิบราดหน้ามา กี่จานจ๊ะทีมงานเราว้าวอันนี้กินอะไรครับคุณเก๋
หมูกระเทียมไข่ดาวค่ะ
หมูกระเทียมไข่ดาวเป็นไงบ้างครับรสชาติอร่อยไหม
อร่อย
นี่หมูกระเทียมเนาะ10 บาทเท่านั้นเองนะเนี่ยบอกเลยใส่ไข่ดาวก็อีก10 บาทเป็น20หมูกระเทียมเป็นไงบ้างครับนิ่มเนาะ
นุ่ม
นุ่มนิ่มรสชาติกำลังดีเนาะเขาใช้เครื่องปรุงของเขาเนี่ยชิม เป็นยังไงจ้าเป็นยังไงจ้า นี่ไข่ดาวนี่ราดหน้าเอาใครชิมราดหน้าเนี่ย นี่ไข่ดาวไข่ดาวจ้าโอ้โห
เอา ไข่ดาวเยิ้มๆเละแก้ว
อร่อยไหมแม่ซี่ นี่กินอะไรเนี่ยลูก
กะเพราหมูครับ
ไข่ดาวเยิ้มๆด้วย
ว้า
ว้าว
ลาวาลาวา
นี่พ่อกินอะไรจ๊ะ กะเพรานะจ๊ะกะเพรา งานเข้านะเชิงธุรกิจนะทั้งธุรกิจ อร่อยไหมลูก อร่อยหลาย เรามาชิมกัน โอ้แล้วก็ถัดมามีกระเพาะปลาโบราณนะครับ มีใส่เป็นกระเพาะปลาหน่อไม้มีเลือดมีไข่นกกระทา แล้วก็ยังมีเครื่องแบบอย่างนี้ด้วยนะ
มีพวก
ไก่กับกึ๋น
ไก่
อุ้ยน่ากินมาก นี่ครับมีน้ำจิ้ม กับร้านอาม่านะครับนี่เป็นกระเพาะปลาดั้งเดิมวัดประยูร เอาถ้วยหนึ่งก็ได้ครับถ้วยเท่าไหร่ครับ
มี40 50
เอา40พอ
เอาเส้นหมี่ไหมคะ
เส้นหมี่ไม่เอา
ค่ะ
เราก็กินทุกร้านเลย
<laughs> ลองชิมดู
ต้องชิมทุกร้านนะเพราะมันอร่อย
อืมใช่
อาม่าขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อตั้งแต่เตี่ยขายก็60 ปี
ยังกินกันด้วยกัน60 ปีจ้าวัดประยูร
<laughs> ตั้งแต่เตี่ยขาย
ตั้งแต่เตี่ยขายเลยนะแต่เป็นเฮ้ยเดี๋ยวพอแล้วแบ่งกันกิน
เออ เออ
เอาเหรอ
เออ เอาอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
เอาถ้วยหนึ่งเอาใส่ไก่ใส่น่องมานะครับ เป็นหมูกระเทียมไข่ดาว ราดหน้าเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็สั่งเพิ่มตามมาเป็น กระเพาะปลาวัดประยูรนะครับตัวนี้มีน่องไก่มีกลิ่นด้วยเลือด นะครับ แล้วก็สั่งมาเป็นลูกชิ้นทอดกับปอเปี๊ยะทอด ขาดไม่ได้อีกร้านหนึ่งเป็น บัวลอยน้ำขิงเต้าหวยจ้ะ นี่บัวลอย ใครชอบ น้ำขิงน้ำลูกกระเพาะปลากัน กระเพาะปลาก็น่ากินนี่มีไข่ นกกระทาด้วย นี่เป็น กระเพาะปลาชิ้นโตๆเลยนะครับแล้วก็เลือด กับกลิ่น ว้าว ตัวนี้คือหมูกระเทียม10 บาทเท่านั้น ถึงแล้ว นี่ น่ากินนะครับ ข้าวสวยร้อนๆจัดไปจ้าไม่ได้ยินเสียงกระทะแล้วจ้า มาแล้วนำมากินกันแล้ววันนี้ นี่ครับตัวนี้เป็นหมูกระเทียมนะครับ นี่10 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ไข่ดาวอีกแค่10 บาท กับร้านอร่อยลุงทูนะครับอยู่ซอยอุทัยตรงนี้เป็นเรียกว่าชุมชนเก่าสมเด็จย่านะครับแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับลองมาแวะทานได้เปิด6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มชิมคำแรกเนาะ หมูนุ่ม รสชาติดีครับ คือพริกปรุงกระเทียมแบบกลมกล่อมออกจะแบบไม่หวานด้วยแบบกำลังดี อีกเมนูหนึ่งเนาะ นี่ ราดหน้า ที่ใหญ่แล้วราดหน้าใหญ่ ผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเคาะกระทะป่ะ <laughs> สุดยอด เส้นใหญ่นี่คือที่เมื่อกี้ที่เขาผัดเนาะ แล้วก็คะน้า รสชาติดีเพื่อน ไปต่อกระเพาะปลา ของเขาชามใหญ่เลยนะเป็นกระเพาะปลาวัดประยูรนะครับ ไม่ได้ใส่เส้นนะมีเส้นหมี่ให้ใส่ด้วยแต่ว่าแล้วแต่เลือก นี่ก็สั่งมาทั้งจานชิมกระเพาะปลาก่อน รสชาติกลมกล่อมเลยครับอันนี้เลือด นุ่ม ไข่นกกระทาเนาะ ไข่รวมอร่อยเลยแหละ มีกลิ่นด้วยนะ มีกลิ่นด้วยกลิ่น ข้างๆร้านนะครับจะมี เป็นลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดกับ ปอเปี๊ยะ จิ้มน้ำจิ้มดูเนาะนี่ กรอบ กรอบเป็น ระเบิดเลย อันเป็น โอ้ย จริง
อร่อยจนระเบิด
ระเบิดจริง ปอเปี๊ยะ อร่อยครับ แวะมาได้เลยเรากินไปทั้งหมด
ไข่ดาวด้วยนะ
สำหรับ อาหารนะครับ
รวมแล้วครับ170 บาท
170 บาทเท่านั้นเองรวมไข่แล้วนะจ๊ะ170กินได้ทั้งบ้านเลยจ้า เห็นเลี้ยงรีบเลี้ยงเลยจ้า เดี๋ยวคนต่อไปต้องเลี้ยงขนมหวานเลยตายเลยนะจ๊ะ